อีกนิดนึง เอาให้มันพอดีอะแล้วก็ไม่ให้มันอ่อน แล้วก็เราไม่ต้องให้มันแบบลวกนานขนาดนั้นนะแต่ไม่ให้มันอ่อน
คุณเฟิร์สขา
เก็บไว้ สวัสดีครับ
มาขายอะไรคะวันนี้
ขายเป็นสลัดกุ้งแก้วครับกับบราวนี่ช็อต นมสายไหมครับ
นี่
ขอบคุณครับขออนุญาตนะครับ
เฟิร์สดู นี่เขาจะมี
ทานไหม ให้
ทางนี้ก็อยากทานอยู่เหมือนกันแต่เขามีให้ชิมไหม
ชิมเลยมา ให้ชิมนะครับ ปล่อยเขาให้ดูดซึมตัวนมลงไปก่อนนะครับแล้วก็ตักทานได้เลยนะครับความหวานมาจากนมสายไหมนะครับขอบคุณมากครับ
ฝึกเร่าร้อนแล้วต้องเขย่าให้
นี่
แต่วันนี้ให้
เร่า
เมนูของแชมป์ซีซั่น 2จ้า
พิธีกรเขย่าบ้างเพราะว่าเมื่อวานผมเขย่าโชว์ไปแล้ว
พิธีกรเขย่าไม่ได้เพราะว่าน้ำในเขาไม่เท่ากันแล้วไม่เหลือแล้วฮะ
โอเคครับ แล้วก็มีโอเค พอเราได้น้ำซอสแล้ว
ครับผม
ตั้งน้ำซอส
ขออนุญาตถ่ายชัดๆเพราะว่านี่แสงสีน้ำเงินเนาะ
ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วเราก็บรรจุใส่ขวดแช่ไว้ในตู้เย็น
ครับ
นี่
เลย
อ๋อ
แล้วทีเนี้ยแช่ในตู้เย็นแล้วน้ำซอสเราก็จะ
ได้แบบนี้
ออกมาแบบนี้
เย็นเจี๊ยบ
เจี๊ยบ
โอ้ยเย็น
ไอขึ้นเลย
น่าดื่มมากเลยรู้สึกเย็นสดชื่น
แต่ว่าเป็นน้ำซอสเดียวกันอยากให้คุณลองดม ว่ารสชาติที่มันระเหยไปแล้ว เวลามันโดนความเย็น
ในหม้อนี่ตอนนี้จะแบบจะแหลมกว่า
แหลมกว่าแต่ว่าพอโดนเข้าไปอยู่ในตู้เย็นแล้วครับ
แหลมกว่า
รสชาติเขาจะ soft ลง
ซอฟลงเนาะอันนี้แบบ
เข้มข้นขึ้น
ละมุนมาก กลิ่นนี่คือแบบ หลับตาดม1,000,000%เป็นซอสญี่ปุ่นแน่นอน
เนส
คุณก็ใช้น้ำส้มสายชู
ใช่เมื่อวานเราก็ได้แจกสูตรไปแล้วว่าเรา
กลิ่นก็หอมแล้ว
เออใช่ใช่บอกสั้นๆเลยอีกสักรอบหนึ่ง
ใช้ อสรใช่ไหมครับ ไข่ไก่1 ฟอง น้ำมัน100 น้ำส้มสายชูกลั่นตราอสร1ช้อนตวง
ใช้แค่นิดเดียวเท่านั้น
เท่านั้นครับที่จริงแล้วน้ำส้มสายชูมีคุณสมบัติในการพาสเจอไรส์ให้ไข่
เพราะว่าน้ำส้มสายชูนี่สามารถ นี่
สะอาดแล้วก็สามารถทานได้ เพราะว่าเราปั่นมายองเนส
หวาน
ครับ
ไข่ดิบใช่ไหมครับ
หอม
พอเราใส่น้ำส้มสายชูไป
มีความขมนิดๆแต่ไอตัวช็อกโกแลตที่กินไปนะแล้วก็
มันเป็นการพาสเจอไรส์
ครับ
เราจะบอกว่ารสชาติอะ
ตัวไข่ให้แบบ
ให้มัน
ฆ่าเชื้อโรคไป
ถ้วยนี้คือละมุนมากนะ
ไข่แล้วก็มีอายุยาวนานขึ้น
อยากให้ลองจริง
ต้อง
นิดหนึ่งนะฮะ
ฝีมือระดับแชมป์ซีซั่น 2ของรายการ MasterChefThailand จ้า
ต่อด้วย มายองเนสศรีราชา
เฮ้ย
มายองเนสศรีรา